สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับสู่นะครับสินค้า BLAM นะครับ ผมจะขอไล่เรียงนะครับสำหรับสินค้า BLAM ว่ามีทั้งหมด สาม รุ่นหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น Relax นะครับฟังทางนี้นะครับ แล้วก็รุ่น Live แล้วก็รุ่น Signature นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเข้ารายละเอียดเฉพาะรุ่น Live นะครับนี่ครับทั้งคือรุ่น Live ทั้งหมดนะครับสำหรับลำโพง BLAM นะฮะ ก็จะเริ่มต้นกันที่ รุ่น Live ที่เป็นชุดเริ่มต้นของ Live ก็คือรุ่นนี้นะครับ หนึ่งหกห้า แอล เอส คิว นะครับ ก็ การตอบสนองความถี่นะครับของลำโพงรุ่น Live ทุกทุกรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ tweeter นั้นจะไปได้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับ แต่ตัววูฟเฟอร์นั้นก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับเอาละครับเรา มาที่รุ่น แอล เอส คิว ก่อนนะครับ เป็นลำโพง อิมพีแดนที่ สอง โอห์มนะครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับตอบสนองความถี่ได้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับก็จะมี passive แยก woofer tweeter นะครับ นะฮะ ใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นรุ่น Live นะครับ แอล หนึ่งหกห้า เอ นะครับ ซึ่งเป็น ลำโพง แบบ phase แบบ dust cap นะครับไม่ใช่ phase plug นะครับก็อิมพีแดนสองโอห์มเหมือนกันนะครับ การตอบสนองความถี่นั้นก็ มีเริ่มที่ ห้าสิบห้า เฮิรตซ์นะครับถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับ นะตัว passive ก็จะเป็น passive แบบแยกเหมือนกันนะครับ นะฮะ จากนั้นนะครับใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ รุ่น Live หนึ่งหกห้า แอล แอล หนึ่งหกห้า พี นะครับก็คือรุ่น Power นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น phase plug นะครับและ ตัวบูฟเฟอร์นั้นจะลงความถี่ต่ำได้ถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนความถี่สูงก็ไปถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์เช่นกันนะครับก็ passive ก็จะเป็น passive แบบแยกนะครับ ต่อมาครับคือรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับ สำหรับรุ่น Live ก็คือรุ่น แอล สองร้อย พี นะครับเป็นลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้วนะครับ นะครับการตอบสนองความถี่นั้นโอเคแล้วครับย่อมลงต่ำได้ถึง สี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ นะครับส่วนเสียงสูงก็ไปถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับและ ไฮไลท์ก็คือตัว ตัว Mid Range นะครับหรือเรียกว่า Full Range ก็ได้นะครับ Live LFR แปดสิบ นะครับ ความสามารถของการตอบสนองความถี่ลำโพงรุ่นนี้นั้นทำได้กว้างมากๆครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับไปจนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์นะครับ อ่านะครับเป็นลำโพงขนาด สาม นิ้วเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับลำโพง มาดูเจาะลึกถึงรายละเอียดของ product กันครับนี่คือรุ่น Live L Live แอล เอส คิว หนึ่งหกห้า นะครับ นะครับเป็น รุ่นนี้นะครับก็โครงสร้างก็เป็นเฟรมหล่อนะครับ ตัว tweeter ก็ มีขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เหมาะสำหรับรถที่ ใช้ High Power ก็ขับได้แล้วนะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับ ตัว Passive ก็จะแยกนะครับระหว่าง Woofer กับ tweeter อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับลำโพงรุ่นนี้นะครับท่านใดที่อยากจะประกบเป็นให้เป็นสามทางก็ ประกบกับรุ่น LFR แปดสิบ ได้เลยนะครับ นี่ครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นสามทางได้แล้วนะครับ นะฮะ ส่วนราคาค่าตัวนะครับของลำโพง รุ่น แอล เอส คิว นะครับก็มีราคา ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปชม ลำโพงรุ่นอื่นกันครับ ลำโพงรุ่นต่อมาที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นรุ่น Live แอล หนึ่งหกห้า เอ Acoustic นะครับ เรามาชมกันเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว tweeter ก็จะมีขนาดเท่ากับรุ่นที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับเป็นกลวย ท่านจะเห็นชัดๆผมจะเอาให้เห็นด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะ ว่าจะมีเป็นกลวยที่เป็นลวดลายเป็น นะครับซึ่งทำมาจากวัสดุที่เป็น ไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็เคลือบด้วยอีพ็อกซี่และเรซินนะครับทำให้มีความแข็งแรงนะครับและก็เบานะครับ ทำให้ตอบสนองย่านเสียงต่ำนั้นลงได้ต่ำกว่ารุ่น L ซึ่งเป็นกลวยกระดาษแบบพิเศษนะครับ นี่นะครับ ตอบสนองความถี่นั้นเริ่มที่นะครับห้าสิบห้าเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ตัว passive ก็แยกเหมือนเดิมครับเป็น passive แบบแยกครับ tweeter ชุดหนึ่งแล้วก็วูฟเฟอร์ชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับคือรุ่น L นะครับอะคูสติก ส่วนราคาตัวนี้นะครับก็จะสูงขึ้นมาจากรุ่นนี้นะครับแต่ราคาชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็สามารถนำมา เข้าคู่กับ ลำโพง Mid Range รุ่น แอล เอฟ อาร์ ได้เช่นกันนะครับซึ่งตัว Mid Range นี้ก็จะเป็นวัสดุเดียวกันเลยนะครับ กับกรวยเดียวกันกับวูฟเฟอร์นั้นเลยนะครับนี่นะฮะ ทำให้เสียงนั้นเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ผมมีคลิปเสียงให้ฟังกันนะครับเราไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ รุ่น Live หนึ่ง แอล หนึ่งหกห้า พี Power นะครับก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้นะครับโอเคครับให้ชม ตัว tweeter เหมือนเหมือนกันนะครับ tweeter เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นั้นเป็นลำโพง แบบ phase plug นะครับ นะฮะโอ้โหโครงสร้างนั้น ดุดันนะครับบึกบึนแข็งแรงนะครับ ตัว กรวยก็จะเป็นวัสดุเดียวกันกับรุ่นที่แล้วนะครับซึ่งเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับคาบเคลือบด้วยอีพ็อกซี่นะครับเรซินนะครับตัวนี้นะครับเป็น phase plug ก็จริงแต่ว่าตอบสนองความถี่ต่ำลงไปอีกนะครับ ลงได้ถึง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยครับตัวนี้ครับและก็ tweeter ก็จะไปถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้แนะนำว่าควรจะใช้ power amp นะครับ ขับนะครับเพราะว่าเขาต้องการกำลังขับ อาร์ เอ็ม เอส ที่ แปดเก้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ ก็ เหมือนกันครับรุ่นนี้ก็จะมาประกบเป็นสามทางนะครับก็รุ่นนี้เช่นเดียวกันก็ได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับราคาก็จะ สูงขึ้นมาจากรุ่นอะคูสติกซึ่งตัวนี้ราคาราคา ชุดหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับเราไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับมาถึงรุ่นพี่ใหญ่สุดนะครับสำหรับในตระกูล Live นะครับก็คือรุ่น Live แอล สองร้อย พี หรือ Power นะครับ ตัวนี้นะครับมีขนาดวูฟเฟอร์นะครับขนาดแปดนิ้วครับ มาชมวูฟเฟอร์กันเลยครับ นี่ครับ ตัววัสดุกรวยนั้นก็จะเหมือนเหมือนกับรุ่น Live ที่ผ่านมาครับเป็น กรวยไฟเบอร์ เรซินอีพ็อกซี่พิเศษนะครับ ตัวแม่เหล็กก็จะ ดูใหญ่ขึ้นมานะครับเฟรม ไม่หนามากนะครับเป็นเฟรมที่ ออกแบบมาเพื่อสำหรับติดตั้งรถที่ หรือไม่ว่าจะเป็นรถที่มีขนาดแปดนิ้วของขนาดเดิมของโรงงานเช่น Toyota Camry นะครับแล้วก็ Isuzu เป็นต้นนะครับพวกนี้นะครับ ส่วน Passive นั้นมีแค่ Passive ที่เข้าไปกับลำโพง tweeter เท่านั้นนะครับ ส่วนวูฟเฟอร์นั้นยิงตรงเป็น full range ได้เลยครับ เพราะว่าเขาตอบสนองความถี่ต่ำถึง สี่สิบ เฮิรตซ์ครับ นะฮะ รุ่นนี้ต้องการกำลังขับเริ่มที่ ร้อย วัตต์นะครับ เริ่มที่ ร้อย วัตต์ แล้วก็มีการ ทนกำลังขับสูงสุดได้ถึง สองร้อย วัตต์นะครับ เช่นเดิมครับจะมาประกบคู่ Mid Range ให้เป็น สาม ทางก็ได้นะครับ ส่วนราคาค่าตัวของลำโพงรุ่น L สองร้อย รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ นะฮะนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ Product BLAM รุ่น Live นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปเสียงให้ทุกท่านได้เห็นความแตกต่าง นะครับ ไปฟังคลิปเสียงกันเลยครับ มาฟังเพลงกันเลยครับ ผมจะเทียบกับรุ่น แอล เอส คิว ก่อนนะครับ ต่อมาครับรุ่นใหญ่ขึ้นมาครับ และ แปดนิ้วครับ เอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ วันนี้ครับ เข้ากันได้ทุกคู่จริงๆนะครับสำหรับ BLAM นะครับท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามา ชมสินค้าแล้วก็ทดลองฟังกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน Boon car audio ครับ วันนี้ผมต้องลาแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ